สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มไลค์อิโมจินะคะ เป็นของคนไทยของ Facebook นะคะ ก่อนอื่นเลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google นะคะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม ขีด social นะคะ หรือกดผ่านลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะคะ เว็บไซต์ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกันไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์ เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ และอื่นๆและอื่นๆอีกหลายหลายบริการเลยค่ะ ในหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยนะคะ แพลตฟอร์มก็มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีประสบการณ์มากว่า สิบ ปีเลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆก็ตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถกดเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะ ตรงม่วงๆตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ ไปที่หมวดคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้จะมีหมวดหมู่อยู่ตรงนี้นะคะ หมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์ม หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ วันนี้จะเลือกเป็น Facebook นะคะ เป็นเพิ่มไลค์โพสต์อิโมจินะคะ เป็นก็จะเป็นเพิ่มไลค์โพสต์ประเทศไทยนะคะ กดตรงนี้เลยค่ะ บริการนะคะ ก็จะเลือกเป็นรูปลักษณ์นะคะ ของคนไทยนะคะ คำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจกันได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการ เป็นโพสต์นี้แล้วกันนะคะ ตัวนี้ต้องเปิดสาธารณะด้วยทุกครั้งนะคะ งานยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบ ใส่ไป ยี่สิบ นะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ระบบก็เด้งมาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนๆเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ด้านหน้าตรงนี้ ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ สถานะตอนนี้รอดำเนินการกันอยู่นะคะ รอกันสักครู่หนึ่งนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ มีอยู่ สอง ช่องทางค่ะ จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ตัวนี้คริปโตโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะคะ สั่งจ่ายกันไปได้เลยค่ะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ ตรงม่วงๆตรงนี้ด้านเลย กดกันไปด้านในได้เลยนะคะ อ่านรายละเอียดให้ชัดเจน และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตรงนี้ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปได้เลยค่ะ ค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ ติดต่อแอดมินตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นสามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยนะคะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่งตัวกันไปได้เลยนะคะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า Facebook กันนะคะ ว่ายอดไลค์อิโมจิโปรไฟล์คนไทยขึ้นกันหรือยังนะคะ ลองรีดูสักครั้งนะคะ ดีกันไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ตอนนี้ไลค์โพสต์คนไทยไลค์อิโมจินะคะ ก็ค่อยๆขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ เค เอ็ม โซเชียล นะคะ